ครับผมเราวิกรคติมือนี้ก็จะมาแนะนำครับเทคนิคการกล้าเมล็ดพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะครับพี่น้องผู้ปลูกพริกนะครับ อ่าอ่ากล้าพริกปลูกพริกให้จังไดครับมันจะถึงจะงอกไว้นะครับ อ่าในส่วนสูตรของยูนิไลนะครับ ก็จะมีขั้นตอนง่ายๆจังซี่ครับ เริ่มต้นนะครับอย่างอ่าตอนนี้ พี่น้องได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็ต้องเทออกแบบนี้นะครับเทใส่ผ้าแบบนี้ไว้ นะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมต่อไปก็คือหนึ่งขันนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือตอนนี้ยังพี่น้องเห็นอยู่นี่ครับเป็นแก้วน้ำอุ่น นะครับแก้วน้ำอุ่นนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆครับ หลังจากที่เฮา อ่าได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วครับ เริ่มต้นก็คือมัดมัดซะก่อนครับตัวนี้มัดเป็นจุกซะก่อน นะครับตัวนี้คือมัดเป็นจุกไว้แบบนี้แหละครับ ตัวนี้ นะครับ มัดเป็นจุกไว้แบบนี้แหละครับ นะครับ อันนี้คือมัดเป็นจุกไว้ นะครับ อ่าในการมัดก็บ่ต้องมัดอ่ามัดแน่นหรอกครับ ก็คือมัดให้ลุ่มหลวมนิดนึงครับตัวนี้ นะครับ มัดลุ่มหลวมจักหน่อยนะครับ ตัวนี้มัดลุ่มหลวมนิดนึง อ่าเพื่อเขาจะแซนะครับ ตัวนี้คือหมายความว่าจะแซ อ่าขั้นตอนการมัดก็อยู่ประมาณนี้แหละครับก็แล้วแต่ว่าอ่า ตัวนี้เป็นผ้าคล้ายๆคือผ้ามุ้งเขานี่แหละครับ นะครับ ตัวนี้คือเอามามัดเพื่อว่าจะแซนะครับ แซน้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นนะครับ เพื่อว่าจะให้เมล็ดพันธุ์หรือ พริกเขานี่มันงอกไว นะครับงอกไวแล้วก็อ่า การงอกนี่มันจะงอกอ่าต้นมันก็จะสมบูรณ์นำ หลังจากที่เขามัดแล้วนะครับ ตัวนี้ปุ๊บครับก็ได้น้ำคือตัวนี้มันเป็นแก้วน้ำอุ่นนะครับ แก้วน้ำอุ่นเขาก็คือได้ขันตัวนี้เขาก็เทลงไปครับขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ครับ เอาเทลงไปครับถามว่าน้ำอุ่นก็อยู่ในประมาณครับจักอ่าเขาแช่เบื้องตัวนี้ประมาณอุ่นๆนะครับสามสิบสี่องศา หลังจากนั้นแล้วนะครับ ตัวที่ตัวนี้ ตัวจะไปกระตุ้นให้พริกเขางอกไว้ หรือว่าพี่น้องอาจจะกล้าเมล็ดพันธุ์ตัวใดก็แล้วแต่ครับ ในส่วนของยูนิไลก็จะแนะนำพี่น้องคือใส่ซีวิวนะครับเป็นตัวแซ เป็นตัวกระตุ้นระบบรากโดยอาศัยน้ำอุ่นตัวนี้แหละครับแช่เปลือกนะครับ เพื่อว่า ให้ เมล็ดพริกเขานี่มันอ่อนอ่อนอ่าการกระตุ้นการแทรกซึมตัวนี้มันจะเกิดหากไว้อัตราการใส่นะครับ ตัวนี้น้ำแก้วหนึ่งกับน้ำอุ่นแก้วหนึ่งนะครับ ก็จะใส่ซีวิวอยู่ประมาณซ้อนหนึ่งครับ นะครับต่ออ่า ซ้อนหนึ่งกับประมาณเท่านี้แหละครับสิบซีซีบ่ต้องไปใส่หลายดอกครับอัตราส่วนส่วนนี้พอดี หลังจากนั้นเขาก็คนนะครับ คนให้ซีวิวนี่มันเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำ นะครับเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ หลังจากนั้นแล้วนะครับเขาก็แช่ไว้นะครับ เขาก็เอาเมล็ดพันธุ์ที่เขามัดไว้นะครับเป็นจุกตัวนี้คือมาแช่ไว้ นะครับอันนี้คือแช่น้ำอุ่นไว้ เอ่อในการแช่นะครับตามสูตรของยูนิไลก็จะแช่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ครับในการแช่ พอดีน้ำเขาก็จะเย็นพอดี หลังจากนั้นแล้วนะครับเขาก็ อ่าเอาขึ้นมาครับตัวนี้ เอาก็คือบีบน้ำมันออกนิดนึงครับตัวนี้ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้อ่าบีบประมาณเท่านี้แหละครับ นี่หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ถุงไว้ครับ นะครับ ไปใส่ถุงไว้เดียวแล้วก็ อ่ามัดซีมหลวมจะหน่อย นะครับ มัดซีมหลวมจะหน่อยแล้วก็เอาไปแขวนไว้ สองถึงสามคืนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อว่าจะอบอีกคืนนึงเพื่อว่า จะให้เมล็ดพันธุ์เฮาหรือในพริกเฮานี่งอกได้ไว ครับบ่ต้องมัดแน่นให้อากาศมันถ่ายเทใน อ่าในถุงเฮาได้นำ นี่คือขั้นตอน อ่าการจะเพาะกล้าเมล็ดพันธุ์นะครับ ของอ่าการปลูกพริกแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นก็จะฝากพี่น้องทั้งผ่านสื่อไป สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะบ่ทันเคย อ่าได้เทคนิคนี้ไปนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคลองไปใส่เบิ่งนะครับ ตอนนี้พริกเข้ากา จะงอกเร็วเดี๋ยวสมบูรณ์นะครับ ถามสูตรอยู่นี่ไรก็อยู่ประมาณ อ่าประมาณสอง สองถึงสามคืนตัวนี้นะครับ พริกเข้าตัวนี้มันก็จะ อาจจะจะเริ่มงอกหรือหวานคือขึ้นมากำลัง แตกสมนกจาบ นะครับอย่าอย่าไปเอาไว้ถึงปานนั้นนะครับ ประมาณสองถึงสามคืนตัวนี้เอากลับมาเพาะปลูกได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่พี่น้องจะติดตามครับการเพาะปลูกครับ ในการปลูกพริกที่ถือวิธีหรือการกาเมล็ดพันธุ์อ่าที่ได้ผลนะครับจึงขอติดตามชม อ่าเทปต่อไปครับ หรือพี่น้องครับผู้สนใจนะครับ หรือว่าบ่เข้าใจ อ่าก็ติดต่อมาได้ครับ ในเบอร์ผมเองลวิกรขันตีนะครับ อ่าผู้นำยูนิไล ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่เก้า เจ็ดสี่สี่หนึ่งครับ ยินดีจะ อ่าให้ข้อมูลกับพี่น้องสำหรับผู้อ่าบ่ท่านมีประสบการณ์นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ